สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ Nina Life in Sweden คนอีสานพลัดถิ่นนะคะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เราก็ขายของเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้หายไปไหนนะคะเพื่อนๆ ก็อยู่อย่างห่างๆห่างอย่างห่วงๆเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวท่านประธานของเรางานก็เพิ่งจะเริ่มนะคะ ร้านเพิ่งจะเปิดนะคะ แต่ท่านประธานของเราก็ได้จัดการดื่มกาแฟแล้วก็ขนมปังค่ะ รองท้องไปก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ ท่านประธานบอกอย่างนี้ วันนี้ร้านของเราเปิดบ่ายโมงจนถึงทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าลูกค้าได้โทรศัพท์มาสั่งตั้งแต่ช่วงสิบโมงเช้า แล้วก็บอกระยะเวลาว่าเขาจะมาเอากำหนดว่าเขาจะมาเอากี่โมง แต่เขาเริ่มโทรประมาณสิบโมงเช้าค่ะ ไม่ต้องเป็นทำอันการอันหยังแล้วพี่น้อง ก็เตรียมของไปนำแน่ รับโทรศัพท์ไปนำแน่จ้ะ เบิ่งไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ อากาศวันนี้ก็จะอยู่ที่ศูนย์องศานะคะ ยังไม่ถึงกับติดลบค่ะ แต่ว่าเย็นมาก เพราะว่ามันมีฝนปล่อยๆลงมา แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็ลม ลูกค้าส่วนมากของเราก็จะอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ อยู่ในเกาะนี้เลย เขาก็โทรมาสั่งตามที่เพื่อนๆเห็น โทรมาสั่งปุ๊บก็มารับอาหาร บางท่านก็ walk in เข้ามาสั่งเลย แล้วก็บอกเวลาเข้าไปจะได้กี่โมง กี่โมง กี่โมงนะ ก็คือตั้งแต่เปิดร้านมาก็คือไม่ได้หยุดพักเลย ตั้งแต่บ่ายโมงจนทุ่มหนึ่งนะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ ตลอดเลย ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แม่ค้าก็จะเดินไปเดินมาได้ห้าพัน เดินทั้งวันได้พันห้า คือเขาว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนท่านประธานของเราก็ทำหน้าที่เป็นแผนกทอดนะคะ รับออเดอร์ รับโทรศัพท์ คิดเงิน ตามปกติของเขานะ ก็ ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่ เมนูก็มาอย่างนี้เลย เอาเป็นว่าไม่ได้พักเลยเพื่อนๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ออเดอร์เยอะแต่ว่าไม่วุ่นวายนะ ทุกอย่างมันคล้ายๆจะลงตัว เพราะว่าเมนูที่เราขายวันนี้มีเจ็ด มีแค่เจ็ดอย่างค่ะเพื่อนๆ มีปอเปี๊ยะหมูปอเปี๊ยะผัก มีไก่สะเต๊ะนะคะ มีเมนูทอดรวม มีปลาทอดแล้วก็มันฝรั่งทอด มีผัดไทยแล้วก็อาหารเป็นเซตนะ อาหารเป็นเซตที่เพื่อนๆเคยเห็นมาก็จะมีแกงเผ็ดไก่กุ้งทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะเนี่ย ขายแค่นี้พอค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปขายเยอะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง เราทำงานกันแค่สองคน แล้วก็แม่ครัวก็มีคนเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำเยอะค่ะ ทำแค่นี้พอค่ะ ทำเท่าที่เราคิดว่า เราไหวไม่ต้องไปทำเยอะ ทำเยอะแล้วบางทีมันตัวเลือกมันเยอะมันช้า เงินก็ได้ช้า บางทีทำมาเตรียมมาของที่เราเตรียมไว้ อันไหนมันขายดี อันไหนไม่ขายไม่ดี อันไหนขายดีก็ไม่พอ อันไหนไม่ออกมันก็เหลือ อืม เอาแบบนี้แหละ เจ็ดอย่างนี่ก็ถือว่ามากแล้วนะคะเพื่อนๆ จริงๆจะลดเมนูลงอีกนะคะ รออีกประมาณช่วงซัมเมอร์นี้ลดแน่นอนค่ะ จะเหลือไว้แค่ห้าเมนูเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ เอาเมนูเอาแต่ตัวเป้งๆไว้ เมื่อกี้คุณลุงเดินมาสั่งเมนูประจำของเขา แต่ในเมนูมันไม่มีเนื้อนะเพื่อนๆ แกถามว่าเมนูของฉันทำให้ได้ไหมวันนี้ แกจะชอบทานเนื้อ เนื้อผัดน้ำมันหอย แล้วก็ใส่ไก่ด้วย แล้วก็ใส่ผัก ถามว่าทำให้ได้ไหม ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เพราะของเรามันมีอยู่แล้ว
Falangerna här så då. Jag gör succé. Jättesuccé.
คลิปนี้จะมีอยู่เคสหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนีน่าจะเล่าให้ฟัง มีคุณป้าท่านหนึ่งแกสั่งอาหารสามอย่างนะแกสั่งแกงเผ็ดไก่เมนูทอดรวมแล้วก็ผัดไทย คราวนี้แกก็มารับอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแกกลับไปบ้าน แล้วแกก็โทรมาแกบอกว่า คุณป้าเขาบอกว่า เขาทำอาหารหกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแกปั่นจักรยานมาตอนแกมารับอาหารแกปั่นจักรยานมานะคะพอไปถึงบ้านแกไปสะดุดอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอยู่ตรงไอ้สนามหญ้าบ้านแก กับข้าวก็เลยหล่นก็จะมีแกงเผ็ดไก่แล้วก็เมนูเอ่อทอดรวมมิตร แกบอก แกก็เลยขอสั่งเพิ่มสองกล่อง ถ้าแก ทีนี้แกก็เลยถามว่าถ้าจะสั่งเพิ่มสองกล่องเนี่ยต้องใช้เวลานานไหม แม่ค้าก็เลยบอกเอ่อคุณป้าไปว่าไม่นานค่ะประมาณ สิบห้านาทีเดี๋ยวจัดการให้เลยเพราะว่ามันมีเราเตรียมมาให้ลูกค้าอีก สามสี่ ท่านนะคะที่จะมาเอาช่วงไล่ๆเลี่ยกันแต่รัดคิวให้แกก่อน เพราะแกเพราะว่าแกบอกร้านแกคงจะหิว นีน่าก็บอกว่ามาเลยค่ะเดี๋ยวทำให้อีกสิบห้านาทีคุณยาย นี่เลย คุณยายที่ดูในในคลิปเลยค่ะที่มารับอาหารค่ะเพื่อนๆ
Gott nytt år! God fortsättning på er. Succé som vanligt.
สังเกตดูหมวกท่านประธานนะคะคือสีฟ้าวคักเบิ่งดูหมวกโอ้ ยใส่กับบ่ถือทาง
Jag kan säga så hon tött, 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 tött.
พ่อใหญ่ ท่านประธาน
ขายดีเด้อมื้อนี้พี่น้อง ผัดไทยขายได้สิบห้าเท่
แล้วก็มีการมาว่าให้เราอีกว่าเราบ่นว่าเราเหนื่อย พอได้หัวล่ะพี่น้องเฮ็ดงานกับท่านประธานพอได้หัว สนุกดีค่ะ ขณะนี้ก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็นีน่าและท่านประธานขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ
Tjing tjong. Hej då från falangen. Ha det gött.
ขอบคุณสำหรับการติดตามและกำลังใจดีๆที่มอบให้พวกเราเสมอมานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ